สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knight คาคาวกันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ หลินปรับใหม่ครับผมจากที่ผมได้บอกไปนะครับ อ้าวคลิปที่แล้วหรือเปล่านะครับหลินกับลิโป้จะปรับใหม่ครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับหลินก่อนนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ แม่นางมังกรของเราครับนะครับ สำหรับหลินปรับใหม่ครับ อ่านี่ครับ ก็เริ่มที่ passive skill ก่อนนะครับ ก็กัน damage สิบสอง ครั้งนะครับ และตีธรรมดามีโอกาสติดสถานะตาบอดนะครับ สอง turn นะครับ เพื่อนที่อยู่แถวเดียวกันนะครับ จะได้รับ buff เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่สำหรับ skill คร่าวๆนะ skill passive นะครับ ซึ่งอันเก่านี่ก็จะเป็น ป้องกัน damage ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีนะครับ พลังป้องกันจะลดลงนะครับ แล้วก็ติดสถานะตาบอดนะครับ โจมตีเมื่อโจมตีติดสถานะตาบอดมีโอกาสนะครับ ติดสถานะตาบอด แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาก็คือ อ่า buff เพิ่ม damage นะครับ แบบเวทนะครับ เพิ่ม damage เวทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เพื่อนที่อยู่แถวเดียวกันนะครับหรือว่าฟอรัมเดียวกันนะครับ ตามที่แปลมานะครับ อ่านะครับ ดู skill ล่างครับอืม skill ล่างก็ อ่าโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่เป้าหมายนะครับ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเก่านี้จะเป็นสามเป้าหมายนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขีร้อยนะครับ เพิ่มมานะครับ เป็นสี่เป้าหมายนะครับ อ่า skill บนนะครับ ก็ โจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าเป้าหมายนะครับทะลุ buff นะครับ เพิ่ม damage ทุก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามเป้าหมายที่หายไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยน formation นะครับ หรือว่าตำแหน่งการยืนนะครับสลับตำแหน่งนั่นแหละครับ นะครับ แล้วก็สลับแผนนะครับ ของทีมศัตรูนะครับ อ่า ก็คล้ายๆอันเก่าครับนะครับ อ่า นะครับ แต่ว่าจะเพิ่มอีกอีกอีกอ่าเพิ่มจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากจำนวนศัตรูที่หายไปนะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแค่นั้นนะครับ แล้วก็ โจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเก่าจะเป็นโจมตีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ไปดู Animation Skill นะครับ อืม ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมคิดว่าเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ก็โจมตีปกติ โจมตีติดคีเนี่ยครับ อ่า skill ล่าง นะครับ โจมตีเวทนะครับ สี่เป้าหมายนะครับ อืม critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเดิม skill บนก็เหมือนเดิมครับ แต่เพิ่ม อ่า damage ขึ้นมานะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage ตามเป้าหมายที่หายไปนะ จาก สามสิบ เป็น สี่สิบ นะครับ เปลี่ยน formation เปลี่ยนตำแหน่งการยืนครับ เปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแผนสลับแผนของฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ แต่โฟกัสมันจริงๆอยู่ที่เอ่อ costume มากกว่าครับ นี่ครับ นะครับ ถือว่ามังกรทองครับสวยครับ นะครับ อันนี้มังกรอะไรก็ไม่รู้มังกรกระดูก อันนี้จะสวยครับสวยจริงครับ อันนี้ นะครับ มังกรทองครับอยู่ที่ costume ครับ ใครมีก็จัดไปครับ ใครมีรูปี้เยอะๆก็จัดไปครับนะครับ costume level สามนะครับ บวกเลือดสองร้อยนะครับบวกพลังโจมตีสี่สิบแล้วก็บวกพลังป้องกันยี่สิบนะครับ นะ ผมไม่เคยซื้อ costume นะแต่ว่า อ่ะ ก็สวยครับตัวนี้ครับสวยสวยจริงครับ อ่าจุดเด่นของมันก็จะนั่นแหละครับเพิ่มจะบวกเพิ่มพลังเวทนะครับ พลังโจมตี damage ทางเวทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ให้คนที่อยู่แถวเดียวกันซึ่งเดี๋ยวนี้จะจะออกมาแนวแนวนี้เยอะนะครับจะเป็น buff สำหรับคนที่ยืนแถวเดียวกันหรือว่า buff ทั้งทีมนะครับ อ่าก็จะเหมาะกับทีมเวทนะครับ โดยเฉพาะหลินนะครับจะเหมาะทีมเวทหรือว่าพวกที่โจมตีทางเวทเยอะๆครับ นะครับ ก็จะประมาณปัดคาวนะครับหรือไม่ก็ลิงนะครับ ลิงมังกี้คิงนะครับ นะครับไอ้พวกที่ทำ damage แบบเวทนะครับ สายเวททั้งหลายนะไม่จะเป็นอ่า เบลลิก้าอย่างนี้ก็ได้ครับหนักๆสายเวทนะครับ ที่โจมตีเป็นเวทนะครับจะเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยู่ในแถวเดียวกันอ่า ก็จะมีประโยชน์กับทีมมากขึ้นนะครับอ่าแต่ว่า ด้านพลังป้องกันนี่ผมว่า ก็คิดว่าเหมือนเดิมครับ ป้องกันโจมตีสิบสองครั้งเหมือนเดิมครับถ้าติด stun นะครับไม่ไม่ได้กันสถานะครับ ยังยังต้องมีตัวที่กันสถานะไปนะครับ ให้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลองนะครับทดสอบดูว่ามันเพิ่มจริงหรือเปล่าครับ อ่าเรามาลองลงดันนะครับดูซิว่าอ่า พวกโจมตีเป็นเวทนะครับพวกสายเวททั้งหลายมันจะได้ buff จากหลินจริงหรือเปล่าครับนี่ครับ ก็ที่ผมมีก็มีแค่นี้ เอสปาด้าลิงลิงนี่เป็นเวทนะครับน่าจะเป็นเวทครับปัดข่าวนะครับ เนี่ยหลักๆนะครับ สามตัวนะครับว่ามันจะได้ buff ของหลินนะครับซึ่งเพิ่มพลัง เวทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าครับไปดูครับ อ่านะครับ อ่าได้นะครับสำหรับ ลิงกับเอสปาด้าครับ แต่ว่าปัดข่าวนี่ รู้สึกว่าจะไม่ขึ้นนะครับปัดข่าวนะครับ อ่านี่ครับที่เป็นรูปสีชมพูนะครับ นี่ครับสีชมพูนะครับ อ่ารู้สึกว่าจะจะขึ้นแค่ลิงกับเอสปาด้าครับแต่ว่าปัดข่าว อืมปัดข่าวนี่มันก็ โจมตีเป็นเวทไม่ใช่เหรอนะครับ อ่าถ้าผมผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเวทครับ เวทแรงด้วยครับ หรือมันมันอาจจะมีเอ่อเพิ่มพลังของมันอยู่แล้วนะครับ skill มัน นะครับ อ่ามันเลยไม่ไม่ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าที่ที่ขึ้นนี่ก็คือ เอสปาด้ากับลิงแน่นอนครับขึ้นแน่นอนครับนี่ครับ นะครับ ก็สำหรับเหมาะสำหรับทีมเวทนะครับ อ่าสำหรับสายเวทนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเราไปลอง ลง พี วี พี กันดูครับว่า อ่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ เราก็มาลองลง พี วี พี กันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผม โดยเฉพาะทีมเวทของเราครับนี่ครับ <laughs> ลิงครับ นะครับ มีหุ่นกระป๋องนะครับ มีเอสปาดาแล้วก็มีลินครับ มี เอ็ดอมรสเกาะนะครับ เพียวๆดูครับ อ่า นี่ครับทีมเราครับ formation กันตามนี้ครับ ลองดูดิครับว่าทีมเวทมันจะเป็นยังไงครับนะครับ อันนี้เป็นการลอง skill เฉยๆนะครับ ลอง passive ลอง skill หลินนะครับ อ่ะอยู่กับทีมเวทครับ อ่า เสียสละเพชรหนึ่งเม็ดไปเลยครับ โหเจอรีเวก โอ้ทีมนี้ โอ้ยโอกาสชนะแทบไม่มี ลิงลิงโดนไปแล้วครับ ตูมครับ อ้าวหุ่นกระป๋องเราบินครับ บินไปก่อน โดนไหม อ้าว โดนช็อตครับ ล่วงเยอะเลย เอาละครับ เอ็ด เอ็ด จัดนะครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่น่ารอดครับ โอ้โห โดนช็อตครับ เรียบร้อยครับ อืม อ่ะ นี่แหละครับ แหมไม่กันสถานะนะครับ มาทีมที่สองครับ โหโดดลงมาบินเลยครับ เปลี่ยน information เหมือนกันครับ เรามีหุ่นกระป๋องนะครับ โอ้โห ตูมเลยครับ โอ้เจอลิงเป่าครับ โอ้ยติดช็อตหมดครับ ทะลุบับ <laughs> ติดช็อตครับ อือหือ โอ้โหดู ลิงทุบไปสองตัว เอาครับลิงผม ว่าไงลิง ลิงจะโดดหรือเปล่าลิงมาแล้วครับ เป่าครับ โอ้โหนี่ครับ เปลี่ยงหายครับ อ่านี่ครับ เสียเปรียบตรงเราไม่มีทีมกันสถานะนะครับแต่ว่า มาเน้นสายเวทนะครับ อ่าลองเอาสไปซ์ลงดูก่อนครับ อืมสไปซ์ยืนแทนเอดนะครับ ไหวเปล่า นี่ครับกันสถานะให้ครับ นิดเดียวไม่ต้องอะไรมากครับ ลองดูครับ ฝั่งนู้นมีหุ่นกระป๋องครับนี่ครับ ข้างหน้าเรามีแต่ทีมเวทนะครับนี่ครับ โอ้ลิงโดนอีกแล้ว มาแล้ว ลิงเป่าเข้าไปทะลุบัฟนั่นแหละครับ โอ้โหโดนโดน เรียบร้อยครับ ลิงผม อ้าวเกิดดูนะลิงยังมีเกิดครับ อ่านี่ครับ หุ่นกระป๋องเราก็ สับเข้าไปเหมือนกันนะ โอ้โหติดช็อตหลายตัวด้วยครับ ยังยังครับยัง เราก็มีเหมือนกันครับนี่ครับ โอ้ลิงเขาก็เป่าครับ อ่าเรามาครับเป่าเป่าเขาเหมือนกันครับ พ่นเลยครับนี่ครับ สไปเราไม่น่ารอดแล้วครับเนี่ย ตายไปสามครับ ตีช็อตไปแล้วครับ บินแล้วครับหุ่นกระป๋องปล่อยพลังขึ้นเต่าครับออปติมัสพาย อ้าวครับ มาหลินเป่าอีกทีครับ โอ้ได้ครับ นี่ครับตีช็อตเข้าไปครับ อ่าเขาก็สี่สิบนะครับ โอ้โห เป่าเวทครับ โอ้โหเดี๋ยวเขาปล่อยพลังขึ้นเต่าครับ โอ้โหครับ รอดหรือเปล่าครับเรา โอ้ยังรอดครับ อ้าวชนะครับ นี่แหละครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พี วี พี ครับผมนะครับ สำหรับทีมเวทนะครับแล้วก็มี อ่า อ่าสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับหลิน remake skill ใหม่นะครับแน่นอนครับแรงขึ้นแน่นอนครับ ก็น่าใช้ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ buff นะครับ อ่าเพิ่มพลังเวทนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ทีมนะครับที่ยืนแถวเดียวกันกับหลินนะครับ อ่าก็เหมาะสำหรับอ่าพวกโจมตีสายเวทนะครับที่ไม่มี buff นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับทางเวทให้ตัวเองนั่นแหละครับก็อย่างลิงอย่างเอสปาด้านี่ใช้ได้แน่นอนครับแต่ว่าปัสคาวนี่มี นะครับ อ่า buff เพิ่มพลังโจมตีทางเวทให้ตัวเองอยู่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับก็เลยไม่ได้รับ buff ของหลินนะครับเพราะมันเพิ่มมากกว่าอยู่แล้วครับมันมีตัวตัว buff ของมันนะครับแต่สำหรับตัวที่ไม่มีอ่า buff เพิ่มพลังโจมตีทางเวท ให้ตัวเองนะครับก็หลินก็เหมาะนะครับเหมาะเอาไปยืนนะครับสำหรับทีมสายเวทพวกนี้นะครับ อ่าและอาจจะไปยืนพวกกับพวกรถเกาะด้วยก็ดีครับ นะครับรถเกาะนะครับแต่ว่า ข้อเสียหลักๆก็เหมือนเดิมครับ ถึงจะป้องกันการโจมตีนะครับสิบสองครั้งนะครับอ่าทุกการโจมตีนะครับ อ่าแต่ว่าก็ยังไม่ป้องกันอ่า พวก stun พวกช็อตนะครับสถานะช็อตหรือว่าใบนะครับสถานะแช่แข็งก็เหมือนเดิมครับไม่กันสะท้อนด้วยนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็โดนโจมตีทะลุ buff ก็เหมือนทีโอฟันเมื่อกี้ครับหน้าหงายเหมือนกันนะครับ อ่านะครับ ก็ ส่วนมากก็ต้องมีตัวกันสถานะลงไปช่วยนะครับนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับทีมที่ อ่าที่จะมาประกอบนะครับ ต้องมีหนึ่งหนึ่งตัวที่กันสถานะนะครับเหมาะสำหรับ combo ทีมเวทแน่นอนครับ combo ทีมเวทก็ทำให้แรงขึ้นครับ skill ก็แรงขึ้นแล้วก็เป้าหมายเพิ่มขึ้นนะครับ จาก skill อ่า สามเป้าหมายนะเป็นสี่เป้าหมายนะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage นะครับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามจำนวนศัตรูที่ลดลงนะครับ อ่าก็ ดีครับ นะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้มันมันจะออกมาแนวแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ก็คือ อ่า buff นะครับ buff ช่วยทีมนะครับ ยืนเป็นแถวอย่างเทโออย่างไรเนี่ย block rate ยืนเป็นแถวนะครับ ก็อันนี้ก็เหมาะกับทีมสายเวทนะครับ อ่าใครมีก็ ลองเอาลงไปใช้ดูครับ แน่นอนหลายๆคนก็อาจจะมีอยู่แล้วแฟนคลับหลินนะครับ แรงขึ้นแน่นอนครับเหมาะสำหรับทีมเวทนะครับ skill ก็แรงขึ้นนะครับ การโจมตีก็แรงขึ้นนะครับ แต่ว่า ของที่ผมใส่อาจจะยังกากๆอยู่นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ตั้งใจปั้นเท่าไหร่นะครับสี่จักรพรรดินะครับ ตอนนี้ก็เน้นเน้นกำลัง เน้น awake อยู่นะครับอ่ากำลังหาตัว awake อยู่ครับแต่สี่จักรพรรดิเดี๋ยว หลังจากพวก awake นะครับ ก็ปั้นยังยังปั้นตอนนี้กำลังปั้นทีโออยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเมื่อไหร่ก็จะมาประกอบเป็น อ่า ทีมในฝันบอบอบอของผมนะครับ นะครับ อ่าสำหรับรีวิวหลินนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ อ่าสำหรับใครมีก็ใช้นะครับ อ่าดีแน่นอนครับสี่จักรพรรดิแน่นอนครับ แต่ว่าต้องใช้ให้กับอ่าประกอบทีมที่เหมาะสมนะครับสำหรับหลินนี่ก็เหมาะสำหรับทีมเวทนะครับผมมองว่าเหมาะทีมเวท นะครับแต่ต้องมีตัวกันชนะให้นะครับ แล้วกันนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ like subscribe นะครับ อ่าแล้วคอมเมนต์ dislike กันเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ อ่าตอนนี้พันห้าร้อย subscribe แล้ว ดีใจจนน้ำตาจะไหล นะครับ ผลการตอบรับดีมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ ขอบคุณมากๆครับผมก็ใหม่คลิป